มาแล้วครับกับ quarter ที่สี่ quarter สุดท้ายของเกมนี้แล้ว สกอร์อยู่ที่ สิบสามต่อ สิบหก ครับ มาดูกันว่าทั้งสองฝ่ายจะแก้เกมกันยังไงและใครเป็นผู้ชนะของเกมนี้กันครับ อย่าลืมนะครับเกมนี้เป็นเกมนะครับที่ของทีมผสมเท่านั้นนะครับผม มาเริ่มจากทีมของบางเขนก่อนแล้ว การ เล่นบอลนะครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ภูษาเลี้ยงมาเลยครับเลี้ยงไปโอ้โหลงไปครับเป็นยี่สิบห้าต่อสิบหกนั่นเองครับ ไม่ได้ครับบางเขนนี้ยอมไม่ได้แล้วพี่น้องต้นไม้เลี้ยงมาแล้วครับ เอาแต่ไม่รู้กันครับภูษาตัดบอลได้แล้ว จะทำยังไง ส่งไปที่เบอร์สิบเบอร์สิบส่งคืนแล้วกันเอาตัดบอลได้แล้วหนึ่งแล้ว โอ้โห แล้วเป็นสามเตะครับอย่างนี้ ยังไงครับ มาแล้วเบอร์สามสิบจะพลาดหรือเปล่าโอ้โห สุดยอดฮะ ภูพาบอลครับผม โอ้ บอลครับส่งไปกลางครับ ตอนนี้จะมือ มาแล้วครับก็พระภาษา ตอนนี้เจาะไม่ได้แป้งครับ แล้วส่งไปที่น้องเบอร์เก้าสิบเก้าเรามีส่งไว้หลังครับตอนนี้ตัวหลังเป็นแบ็คตัวหลังแต้มโอ้ โหท่าสวยแล้วตรงนี้ เอาอีกแล้วครับ เปลี่ยนตัวทีเดียวสามคนอย่างนี้มีแผนอะไรหรือเปล่าครับ เอาแล้วตัดบอลได้ครับเบอร์สิบเก้าหนึ่งสองและขวาโอ้โหนิ่งๆฮะ ตั้งแต่ควอเตอร์สี่เริ่มมาเรื่องภาษาบุกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม มาเลยครับ มาครับมันมันก็จะแดกมันก็จะแดกเยอะมาก โอ้ ฟาวครับ ขณะนี้เหลือเวลา ห้านาทีสามสิบเจ็ดวินะครับผม มาเบอร์สิบเก้าอยู่สามแต้มยังไม่ลงครับ ใครเก็บเอาเก็บบอลได้โอ้โหแล้วติว เพื่อนรอเพื่อนรอแล้วสูงเองแล้วกลายเป็นที่เพื่อน สุดท้ายเป็นบอลของบางเขนครับเอ้า ส่งมือต่อมือแล้วเบอร์ยี่สิบสี่ เอา แล้วหมุนตัว อยู่สามแต้มลูกนี้โอ้โห โอ้ยังได้อยู่ครับผู้ภาษายังได้บอลอยู่ เอา แล้ว บอกเพื่อนขอเอ้าโอ้โห ดูบอลไปแล้วตอนนี้บางเขนมาคนเดียวหนึ่งต่อห้าเอา เพื่อนตามไม่ทัน มาแล้วครับผู้ภาษา เบอร์ยี่สิบสี่มาแล้วหนึ่งสองเลยอัพอย่างนี้ โอ้โห ทางบางเขนไม่ได้บุกเลยครับ เหมือนผู้ภาษาจะเน้นยิงสามแต้มแล้วตอนนี้ยิงสองแต้มแบบ เปลี่ยนตัวนักกีฬาครับ มาเลยครับบางเขนอาจจะโดนบีบแต่ว่ายังลุยผ่านไปได้ครับแล้วยังไงส่งให้เบอร์ยี่สิบสาม โอ้โห เบอร์หนึ่ง ส่งมาที่เอาเบอร์ยี่สิบสี่เลี้ยงมาเองไม่มีเพื่อนแต่เลี้ยงมาเองแล้วส่งกลับหลังมาชูติดเลยตรงนี้ โอ้โหเอาไปนิดหนึ่งเหมือนจะสูงไปหน่อยแล้วตรงนี้ ไปอยู่ที่น้องต้นไม้ครับ จะทำยังไงจะส่งหรือเปล่าเลยครับเอาแล้วเบอร์สามได้ไปแล้วแล้วเราจะไปเลี้ยงเหยียบเลย จะทำยังไงครับตอนนี้ทีมบางเขน เปลี่ยนตัวนักกีฬาครับ สกอร์อยู่ที่ ยี่สิบเก้าต่อสิบหก ครับท้ายเกมอย่างนี้สนุกแน่นอน มาแล้วครับ น้องเบิร์นแล้วชูสามแต้ม โอ้โหยังไม่ลงครับ เดี๋ยวส่งมาข้างนอกอีก เบอร์ยี่สิบสี่ทำไงชูสามแต้มหนึ่งลูกโอ้โหยังเป็นขอบใน ยังเก็บบอลได้ครับเบอร์สิบเก้า หลอกหนึ่งทีแล้ว แล้วเบอร์ยี่สิบสี่มาแล้วหลอกชูสามแต้มแล้วเข้าไป jump shot โอ้โห เหมือนลืมเปลี่ยนแรงครับชูสามแต้มมา เหลือเวลาเพียงสองนาทีเท่านั้นนะครับ เอาแล้วตัดบอลได้ครับตอนนี้ แล้วเบอร์ยี่สิบสี่เอาหลุดมือแล้วไปเบอร์สามไปแล้วไปแล้วโอ้ ยังไม่หลุดนะเดี๋ยวเอาคอไปดิ เสียหน้าตรงนี้ โอ้ย แล้วตอนนี้เบอร์สามได้บอลแล้วบางเขนทำยังไงแล้วลูก แล้วเดี๋ยวครับ เอาแล้วเก็บบอลได้ได้แป้นลองอีกทีแล้วไปไปชุด น้องริว โอ้โหยังไม่ตรงแป้นครับ โอ้โห เกือบยิงเข้าทั้งคู่ครับ แต่ยังไม่ลงสักทีครับ เอาอีกแล้วครับตอนนี้ ทีมเบอร์สามเปลี่ยนตัวยกเซตอีกแล้วครับ ต้องมีแผนอะไรแน่ครับกับหนึ่งนาทีที่เหลือ และเปลี่ยนทั้งคู่เลยครับ
โลโล เรียน
แล้วมาแล้ว
ขอบคุณ
มาครับตอนนี้เหมือนจะเป็นเซตตัวจริงนะครับ เหลือแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นมาดูกันว่าทำอะไรได้หรือไม่หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับผม อยู่ที่ทีมพหุภาษาเรื่องเลี้ยงมาแล้วชูด mid range มา ไม่ลงครับบางเขนเก็บได้แล้ว fast break เหมือนเดิมหรือเปล่ามีเพื่อนวิ่งไปแล้ว โดนหนีด้วย โอ้โหไม่พลาดจริงๆครับ เหลือห้าสิบวินาทีเท่านั้น
เพิ่มที่บางเขนนะครับตอนนี้
มาแล้วครับบางเขนจะ press หรือไม่เหลือแค่ไม่หนึ่งหนึ่งนาที มาที่พงภาษาเลี้ยงคอสมาเลยที่สาม ส่งให้เพื่อนใน วิ่งออกนอกมาแล้ว วิ่งอยู่สองคนแล้วโอ้ที่หนึ่งสองครับชูดนี้ ยังไม่ลงแล้วเก็บบอลได้อยู่ชูดใต้แป้นโอ้โหยังไม่ลงครับ เก็บได้ยิงก็
เอาละ
สวยครับตอนนี้ ไปแล้วก็ไปคนเดียวแล้วเพื่อนรอเพื่อนรออยู่ข้างหน้าสามคน
ยี่สิบวินาทีนะครับ
หนึ่งสองแล้วครับโอ้ย เอาไปที่ทาง fast break ของพหุภาษาบ้างครับตอนนี้ Walking ฮะ เหลือเวลาแปดวินาที แปดวินาทีนะครับแปดวินาทีย้ำแปดวินาที ไปแล้วครับโยนไปแล้ว หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับหมดเวลา สกอร์อยู่ที่ยี่สิบเก้าต่อสิบแปดนะครับผม